สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนี้ก็อยู่หลัก 35 พี่น้อง มาเบิ่งบุญบั้งไฟพี่น้อง เพิ่นว่าบุญใหญ่พี่น้อง เพิ่นว่าบุญบั้งไฟพี่น้องนี่ เด้อนี่ เบิ่งกันเลยพี่น้อง บุญประจำปีพี่น้อง เพิ่นว่ามีคู่ปีเพิ่นว่า บุญบั้งไฟ ลูกโป่ง แดดแท้พี่น้อง บุญใหญ่เพิ่นว่า อันนี้บั้งไฟน้อยพี่น้อง อันนี้บั้งเท่าไรบั้งน้อยนี่ เจ้า โอ้ บั้ง 15,000 เนาะพี่น้อง นี่เด้นี่ บั้งทอ 15,000 นี่เป็นทางเข้าพี่น้อง หลัก 3 มื้อนี้มีลำวงมาเพิ่นว่าพี่น้อง คอนเสิร์ตลำเรื่องมื้อนี้ โอ้ เสื้อผ้านี่ตัวงามๆ พี่น้อง แดด แดด บั้งไฟ ขายน้ำอ้อยพี่น้อง เพิ่นใช้เครื่องจักรปั่นนี่ น้ำอ้อย น้ำอ้อย อ๋อ ลำเรื่องอยู่ใน อันนี้ลำวงเนาะ เจ้า เจ้า ลำวง ลำเรื่องอยู่ในพี่น้อง อยู่ในวัด
สรุปก่อนเลย
บุญประจำปีบ่นี่
ประจำปี
บั้งไฟ
อ๋อ แม่ โดย บุญประจำปีบั้งไฟพี่น้องครับ เขากำลังตั้งเวทีพี่น้อง กำลังตั้งฮ้านเวที
แดดไปบายเหล็ก
ฮะ?
แดดไปบายเหล็ก
แม่น ฮ้อนเนาะ เหล็กฮ้อน บายเหล็ก แดดๆ อะไรพี่น้อง รถแห่บั้งไฟอยู่ มีอยู่สองบั้ง เขาว่าเข้าไปแล้วบ่คันหนึ่ง อ๋อ อ้ายเพิ่นว่าเข้าไปแล้วคันหนึ่งพี่น้อง รถแห่บั้งไฟอยู่ ฮะ?
บั้งใหญ่อยู่สองบั้ง
อ๋อ แม่นๆ คันน่ะแก่ถังน้ำแข็งเหรอ <laughs> โอ้ สอง สามถังพี่น้อง ถังแดงกับถังสีน้ำเงิน แก่ถังน้ำแข็ง โอ้ เพิ่นกำลังตั้งเวทีพี่น้อง นี่เด้ มาแต่ตากวังทองพี่น้อง ตู้เต็มรถพี่น้อง ตู้จะปาก 18 หมดแล้ว เพิ่นก็ตั้งเวที โอ้ พี่น้องกำลังขึ้นห้าง โอ้ คนหลาย
เนาะ ตัวนี้แม่นไผเนาะอุปถัมภ์เนี่ย เฮียจีนบ่ โอ้ เฮียตู้ เฮียตู้อุปถัมภ์เนาะ เฮียตู้ซื้อเบียร์ให้กินเพิ่นว่า
อ๋อ บั้งใหญ่พี่น้อง กำลัง กำลังขึ้นห้าง
เนาะ ถือว่าแนวใดก็ตามเนาะ ลูกๆหลานๆของพวกเฮาเนาะ ก็ยับย้ายใส่สวยเด้อ อย่าไปอยู่ใกล้เด้อ ห้างบั้งไฟเนาะ รถจักรรถหยังคือกันเนาะเนาะ เพื่อหยัง เพื่อความปลอดภัยเนาะ ถ้าว่ามันเกิดแล้ว เอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กันดีกว่าแก้ เพิ่นว่าถ้าแย่แล้ว แก้บ่ทันเด้อพี่น้องเนาะ จั่งซั้นแนวใดก็ตามเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะพร้าวเนาะ ลงแล้วบ่จ้าง แต่หมอลำเรื่องนี่เพิ่นขึ้นมานี่แม่นบ่ได้จ้าง ว่าซั่นซะ เวลากลับแล้วเพิ่นให้จ้างพี่น้อง เพิ่นให้จ้างเวลากลับหมอลำเรื่องเนาะ <laughs> ว่าจั่งซั้นซะ ลำเรื่องนี่ถือว่า เวลากลับเมือเพิ่นให้จ้างเนาะ ต้องจ้างเพิ่นจึงเมือ เพิ่นถ้าบ่จ้างเพิ่นสินอนกินข้าว ข่อยเหลือใจเด้ ให้แต่ผู้นั่งเขียนผู้จับไมค์เลยว่า ถ้าบ่ได้กินบ่ เอาพร้อมหรือบ่ พร้อมหรือบ่เนาะ สร้างคำพร้อมหรือบ่ สัญญาณเด้อ จะพร้อม เอาเนาะ เอา พร้อมแล้วบ่เนาะ พร้อมแล้วบ่ สร้างคำพร้อมแล้วบ่เนาะ ถ้าพร้อมสัญญาณเลยเด้อ สินับฮอด 10 เด้นี่เนาะ พร้อมบ่ พร้อมบ่ จะพร้อมยกมือขึ้น โอ้ ปัจจุบันนี่เพิ่นยังจะหว่านปัจจัย เอา ไผญาติได้ญาติเอาเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม แล่นเข้าไป <laughs> เอา จะญาติกัน จะญาติกันเด้อ เก็บได้เก็บเอา ไผไวผู้นั้นได้ อย่าเอาหัวตำกันก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ถ้าตำกันแล้วมันเจ็บ ว่าซั่นซะ หัวสิโน แล้วก็บ่ให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนาะ ฉันหัวล้านตำกันนี่ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ฉันหัวมีผมนี่ก็ยากแน่ <laughs> เนาะ แนวใดกะ พี่น้องเด้อ แฮงไผแฮงลาวจังซั่น เอา เก็บเอา เก็บเอา ญาติเอา ไผเก็บได้หลายมาแบ่งคณะกรรมการนี่เด้อพี่น้องเด้อ คณะกรรมการไปบ่ได้ ເນາະ ໃຫ້ກະກຽມເດີນ້ອງເດີ ກະກຽມເດີ. ຖືວ່າບັ້ງໄຟແລກແຫກໝານເນາະ บั้งไฟນີ້ຖືວ່າບໍລິສັດພູນຊັບເນາະ ການຄ້າຈຳໜ່າຍປຸ໋ຍເຄມີ ຫຼືວ່າຈຳໜ່າຍໂດຍທ່ານນາງມາໄລວັນ ພຸດທະວົງ ຫຼືວ່າເຈຫຼ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈຫຼ້າມາສ້າງສີສັນ ມາປະກອບສ່ວນໃຫ້ບ້ານເຮົາມີສີສັນຂຶ້ນຕື່ມ ມີມ່ວນມີຊື່ນເນາະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຊາວບ້ານຫຼັກ 35 ຫຼືວ່າບ້ານໃກ້ຄຽງເນາະ ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ. ຖືວ່າບັ້ງໄຟຖັດຕໍ່ໄປນີ້ກໍຄືບັ້ງໄຟໂຮງງານເຈ້ປູເນາະ. ໂຮງງານເຈ້ປູນີ້ ເພິ່ນຂຽນລະອຽດແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ໂຮງງານເຈ້ປູນີ້ຕັ້ງຢູ່ບ້ານດົງຂະຍູງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສົມຄວນ ສົມຄວນ ຖືວ່າເພິ່ນວ່າແຊງ